มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับจากกรณีที่มีกระแสข่าวเกี่ยวกับค่าการตลาดน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นในขณะนี้โดยมีการเปรียบเทียบราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นกับค่าการตลาดน้ำมันเบนซินช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับปัจจุบันราคาน้ำมันหน้าโรงกลั่นเนี่ยปรับตัวลดลงแล้วนะครับแต่ว่าค่าการตลาดปรับตัวสูงขึ้นค่าการตลาดเนี่ยเป็นรายได้ของผู้ประกอบการสถานีบริการน้ำมันที่ยังไม่ได้หักค่าดำเนินการค่าขนส่งน้ำมันค่าคลังมาหน้าสถานีบริการค่าน้ำค่าไฟค่าพนักงานรวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆเช่นค่าเช่าที่ดินและก็ค่าการตลาดของผู้ให้บริการแต่ละรายก็ไม่เท่ากันหมายถึงแต่ละปั๊มเขาจะคิดค่าการตลาดไม่เท่ากันมีรายจ่ายที่แตกต่างกันออกไปนะครับจากแนวทางการพิจารณาค่าการตลาดอ้างอิงของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานจะดูในภาพรวมของทุกชนิดน้ำมันเนื่องจากสถานีบริการไม่ได้จำหน่ายน้ำมันเพียงชนิดเดียวจึงไม่ควรเปรียบเทียบค่าการตลาดเป็นรายวันเพราะราคาเนื้อน้ำมันที่มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงทุกวันตามราคาตลาดโลกซึ่งหากพิจารณาในปีนี้ค่าเฉลี่ยของค่าการตลาดในแต่ละเดือนจะอยู่ในกรอบที่ภาครัฐติดตามดูแลอยู่ครับซึ่งทางภาครัฐได้มีการศึกษากรอบค่าการตลาดไม่ควรเกินสองบาทสี่สิบสตางค์ต่อลิตรอันนี้เป็นกำไรของคนขายซึ่งหากพิจารณาค่าการตลาดตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่าการตลาดน้ำมันเฉลี่ยทุกประเภททั้งน้ำมันเบนซินแล้วก็ดีเซลจะอยู่ที่สองบาทสิบเจ็ดสตางค์ต่อลิตรยังอยู่ในกรอบที่ภาครัฐกำหนดนะครับเขาไม่ได้คิดเกินนะครับอย่างไรก็ตามครับกระทรวงพลังงานยืนยันว่าที่ผ่านมาภาครัฐได้ติดตามสถานการณ์และใช้มาตรการเพื่อลดผลกระทบจากราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นให้กับประชาชนด้วยนะครับวันนี้อ้ายแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ